ท่านที่เกิดในวันจันทร์ให้กับไกด์ดวงเด่นและสัปดาห์ครับสัปดาห์นี้ดวงชะตาตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบสอง นะฮะเดือนตุลานะครับเรื่องเด่นๆเรื่องชัวร์ๆที่ต้องเจอนะครับเรื่องอะไรบ้างนี่ฮะเราเป็นสัปดาห์ที่ดาวราหูย้ายพอดีนะฮะมันต้องเกิดแรงกระเพื่อมนะครับมากน้อยแตกต่างกันนะฮะมาดูครับคนเกิดวันจันทร์เจอเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของหน้าที่การงานครับมีการขยับปรับเปลี่ยนนะฮะคุณอาจจะได้ข่าวได้ยินได้เจอหรือว่ามีการไอเดียอะไรใหม่ๆที่จะได้ลงมือทำนะครับมันเป็นสัปดาห์ที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะมีข่าวจากบริษัทจากออฟฟิศนะฮะ ในการเริ่มต้นในการ ดำเนินงานใหม่ๆหรือว่าเตรียมจัดอีเวนต์คือมันจะมีแรงกระเพื่อมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานนะครับจะดีจะมากจะน้อยอะไรก็ตามอยู่ที่บริษัทของของแต่ละคนที่แตกต่างกันแล้วก็ตัวงานแต่ละแต่ละคนแตกต่างกันบางคนทำฟรีแลนซ์นะฮะก็ไม่ได้ มีบริษัทเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าก็กำลังขยับนะครับในช่วงสัปดาห์นี้พอดีหรือกำลังจะมีไอเดียนะครับทำอะไรก็ดีนะครับทำได้เลยนะฮะถ้าคุณมีไอเดียแล้วก็ตามนะครับทำได้เลยนะครับ จังหวะมันมานะฮะปัญญามีด้วยแล้วก็ไอเดียก็เริ่มที่จะดีขึ้นนะครับทีนี้ครับมาดูข้อต่อมานะฮะ เรียกว่าเป็นช่วงเวลานะครับในเรื่องของข่าวดีๆเรื่องของเงินทองครับมันมีสัญญาณชีพเรื่องเงินทองที่ดีขึ้นนะฮะ ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ เรื่องงานเนี่ยคุณจะเจอ อย่างที่บอกความเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีจ็อบพิเศษเข้ามานะครับหรือแม้แต่เนี่ยบางคนไม่ได้ทำงานในเรื่องของการหาเงินรายวันถูกไหมฮะบางคนทำงาน ราชการนะครับบางคนทำงานและวิสาหกิจบางคนทำงานออฟฟิศนะครับมันไม่ได้มีเงินค้าขายในแต่ละวันนะฮะ มันก็จะเป็นการซื้อ ของที่อยากได้มานานนะฮะและอาจจะเป็นของที่พอจะมีราคาสำหรับตัวเรานะครับในมุมมองของเราว่าเออมันก็ พอจะมีราคานะฮะถามว่าจะซื้อได้ไหมก็ซื้อได้ซื้อด้วยราคาเป็นยังไงซื้อได้ราคาที่ดีนะครับบางทีคุณอาจจะได้คูปองได้ส่วนลดหรือเขาจัดเซลล์อะไรพอดีนะครับเรียกว่าเป็นการใช้เงินแบบคุ้มค่านะฮะมันแปลว่ามีข่าวดีเรื่องเงินทองนะมีได้ทั้งสองแบบนะฮะแบบแรกก็อย่างที่บอกว่าใครค้าขายโอเคสัปดาห์นี้มีไอเดียในการค้าขายแล้วก็การเงินเข้าหรือว่ากระแสการเงินดีๆข่าวดีๆเข้ามาแต่บางคนไม่ได้ค้าขายนะฮะก็ จะได้ซื้อของที่เออราคาพึงพอใจนะครับนี่แปลว่ามันต้องมีเรื่องดีๆข่าวดีๆเรื่องของเงินทองนะฮะและประการต่อมาครับในช่วงนี้นะฮะอันนี้ที่ต้องระวังนะครับ มันมีดวงมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะฮะคนเกิดวันจันทร์นะครับคุณเตรียมความพร้อมนิดนึงว่า คนในบ้านเราจะป่วยไข้ไม่สบายคนในบ้านมีปัญหาเรื่องนู่นนี่นั่นนะครับทำให้เราห่วงวิตกกังวลนะฮะแล้วก็คนในบ้านในช่วงนี้ก็อาจจะมีเหตุปัจจัยนะครับให้ มีเรื่องเดือดร้อนให้เราต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหานะฮะแสดงว่าในช่วงสัปดาห์นี้โฟกัสเรื่องของคนในครอบครัวคอยจับตาดูคอยสังเกตดีๆครับบางทีใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงคอยสังเกตเขาดีๆนะครับโอเคนะข้อต่อมาครับอันนี้ก็จุดเด่นอย่างครับคือมีไอเดียใหม่ๆนะฮะคุณเริ่มที่จะอยากจะขยับขยายชีวิตตัวเองนะฮะ บางทีอาจจะมีไอเดียจากงานอดิเรกอยากหาเงินรายได้พิเศษหรือว่ามีไอเดียอยากจะทำอะไรพิเศษพิเศษนะฮะมันไม่จำเป็นว่าต้องหาเงินอย่างเดียวแต่ว่าอย่างน้อย ชีวิตมันจะมีการขยับออกจากกรอบเดิมๆนะฮะออกจากกรอบที่เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืนใช้ชีวิตประจำวันแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นนะฮะเนี่ยสัปดาห์นี้มันก็จะมีอะไรใหม่ๆนะครับบางทีเราอาจจะต้องคิดหรือทำอะไรใหม่ๆของตัวเองหรืออ่ามีคนภายนอกนะครับปัจจัยภายนอกทำให้เราต้องขยับปรับเปลี่ยนนะครับเออสัปดาห์นี้เดินทางไปนี่หน่อยสิมันนอกเหนือเส้นทางกับที่เราเคยทำงานนะครับหรือว่าสัปดาห์นี้ช่วยเหลือนู่นนี่นั่นหน่อยสิแปลว่ามันต้องมีกิจกรรมอะไรที่นอกเหนือจากชีวิตประจำวันทั่วๆไปของเรานะครับในช่วงสัปดาห์นี้แล้วก็ทำได้ดีทำได้มีความสนุกด้วยนะฮะประการต่อมาครับอันนี้ที่ต้องระวังคือความขัดแย้งช่วงนี้อารมณ์ร้อนอารมณ์แรงอารมณ์ร้ายนะฮะระวังความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหากับคนรอบตัวหรือคนใกล้ตัวนะฮะอันนี้ผมต้องเตือนเรื่องของคำพูดวาจาเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามันจะมีการปะทะคารมปะทะอารมณ์กับคนใกล้ตัวได้ง่ายนะครับนี่คือหลักๆเลยนะ เลขมงคลครับมีดังนี้ครับมีเลขหนึ่งสองเจ็ดศูนย์แล้วก็เลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขแปดสีที่ถูกโฉลกครับมีดังนี้มีสีขาวเขียวฟ้าแล้วก็ม่วงส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือสีส้มวันที่ดีครับมีวัน พุธกับวันพฤหัสครับวันที่ติดขัดคือวันจันทร์นะฮะรวมถึงฮวงจุ้ยโชคลาภครับสัปดาห์นี้เคลียร์คลีนห้องนอนนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับในช่วงนี้ทำอะไรก็ตามอยู่นี้ต้องระมัดระวังนะฮะสัปดาห์นี้นะผมเตือนนิดนึงว่าระวังอารมณ์เป็นพิเศษนะครับคนรอบข้างเราหรือตัวเราเองครับอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงไวมันจะมีการปะทะคารมปะทะอารมณ์ก็ได้ง่ายนะครับหนักแน่นใจเย็นแล้วก็มีเมตตาให้อภัยเยอะๆนะฮะโอเคครับขอให้โชคดีกับสุขครับกับสัปดาห์ที่ราหูย้ายครับเป็นกำลังใจครับ โชคดีสวัสดีครับ